ง้างขึ้นครับ
เดี๋ยววิธีถอดปัดน้ำฝนของ TOYOTA ALPHARD นะครับ ตัว
40
มันจะมี
ก็ง้างนี้ออกมา
ง้าง ง้างออกมาครับ
ทีนี้
ง้าง
ง้างแล้วดึง
แล้วดึงครับ
เข้าไปนิดนึง ให้มันหลุดออกจากวง มันจะมีแง่งอันนี้
อ๋อหลุด นะ
ก็เรียบร้อย เปลี่ยนได้เลย
นี่ครับมันจะมีแง่งตรงนี้ครับ นี่แง่ง วิธีใส่ใส่เข้าไป
พอใส่ก็จะมีตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปที่เดิม ทำงี้แล้วก็บุกเข้าไปแล้วก็
ปึ๊บ
กลับเข้าไป
เอาแล้วครับแล้วก็ไปเปิด
ล็อก ไปเปิดนะ
ปัดน้ำฝน โอเค